เจ๊ โอ้เจ๊ เจ๊
เอากะเพราไข่ดาวไม่เผ็ดที่หนึ่งกลับบ้านจ้ะ
เดี๋ยวลูกค้านั่งรอก่อนนะคะ
กระเป๋าตังค์ป้าแย่แล้วกระเป๋าตังค์ป้าหาย
คุณป้าไปหากระเป๋าตังค์ของคุณป้าก่อนดีกว่าค่ะ
เจ๊หนูไม่ทำได้ไหมอะ
ไม่ได้ แกต้องทำ
เจ๊ โอ้เจ๊ เจ๊ โอ๊ย เจ๊หนูไม่ทำได้ไหมหนูขอนะ
ไม่ได้ ไหนแกบอกว่าอยากได้เงินเยอะๆไง เพื่อเอาไปรักษาแม่ ทำไปเลยไม่ต้องบ่น
เอากะเพราไข่ดาวไม่เผ็ดที่หนึ่งกลับบ้านจ้ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้านั่งรอก่อนนะคะ
จ้ะ
อุ๊ย ขอโทษทีนะคะ
จ้ะ
บิว เป้าหมายใหม่มาแล้ว จัดการด้วย
ฮะ เป็นแสนเลยเหรอคะ เราสองคนแม่ลูกเป็นแค่ชาวนาธรรมดาเองนะคะ จะหาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนอะ
แม่คุณเป็นมะเร็งระยะที่4แล้วค่ะ ทางเดียวที่จะรักษาได้คือการทำคีโมนะคะ ถ้าไม่ทำ ก็ต้องทำใจแล้วค่ะ
อืม ได้แล้วค่ะคุณป้า50 บาทค่ะ
จ้ะ กระเป๋าตังค์ป้าแย่แล้วกระเป๋าตังค์ป้าหายทำไงดี
เอ้า คุณป้า ไปทำหายที่ไหนล่ะคะ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายที่ไหนทำยังไงดีเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นฉันว่าคุณป้าไปหากระเป๋าตังค์ของคุณป้าก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนข้าวกล่องเนี่ย ฉันคงให้คุณป้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณป้าไม่มีตังค์จ่าย
ถ้าอย่างนั้นป้าขอตัวป้าจะไปหากระเป๋าตังค์ก่อนนะ
ค่ะ
เจ๊แก้มัดให้หน่อยตะคริวกินไม่ไหวแล้ว
เออ ก็ได้ เด็กๆ มานี่หน่อยเร็ว
ครับ
โอ้ย
ๆ เอาแก้มัด
ตะคริวกินไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย มีแค่50 บาทเนี่ยนะ อุตส่าห์วางแผนซะแยบยลเลย เสียดายว่ะ
เจ๊ลูกค้าคนเนี้ยเขาอาจจะไม่มีตังค์ก็ได้
จะไปไหนก็ไปไป อารมณ์เสียว่ะ อ้าวเอาไปทิ้ง ไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไปไป
ค่ะ โอ๊ยปวดขา
หายไปไหนเนี่ย หรือว่ามีคนเก็บไปแล้ว ทำยังไงดีเนาะสวยแล้วเรา
ป้าคะ กระเป๋าเงินป้าค่ะ
โห หนูเก็บได้เหรอ นี่จ้ะป้าให้ ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่หนูเอากระเป๋ามาคืนป้า
ป้าคะ หนูไม่สมควรได้รับมันหรอกค่ะ ป้าเก็บเงินเนี่ยไว้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเถอะนะคะ
หนูรู้
ป้าคะ หนูขอโทษนะคะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดกระเป๋าป้านะคะ หนูก็แค่เปิดดูค่ะ เผื่อว่ามันจะมีรูปเจ้าของอยู่จะได้เอาไปคืนถูก แต่บังเอิญหนูไปเจอใบเสร็จค่ารักษา โรคมะเร็งของป้าค่ะ
อ๋อ ป้าเข้าใจ ป้าไม่โกรธหนูหรอก อย่างน้อยอ่ะหนูก็กระเป๋าตังค์มาคืนป้า และแถมยังไม่ขโมยเงินไปสักบาทหนึ่ง
คุณป้าเป็นมะเร็งอะค่ะ เงินในกระเป๋าเนี่ยมันต้องสำคัญกับชีวิตป้ามากแน่ๆ
ใช่แล้วจ้ะ มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของป้า เดี๋ยวป้าจะเอาไปจ่ายค่ารักษาป้านะจ๊ะ
แม่หนูก็เป็นมะเร็งเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวแม่หนูก็หาย หนูต้องเข้มแข็งนะ ป้าเองก็พยายามเข้มแข็งต่อสู้กับมันอยู่
เพราะแบบเนี้ยหนูเลยต้องหาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ หนูเกือบทำบาปไปแล้วค่ะ
ทำไมเหรอ
หนูบอกป้าไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าป้ารู้อ่ะ ป้าคงเกลียดหนูแน่ๆ
ตอนนี้ ชีวิตป้าเหมือนอยู่บนเส้นด้าย ป้าไม่มีเวลาไปโกรธไปเกลียดใครหรอก หนูเองก็เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าอะไรมันผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องซะ ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกนะลูก
ขอบคุณนะคะ แล้วหนูก็ขอโทษด้วยนะคะป้า
ป้าไม่รู้หรอกว่าหนูขอโทษป้าเรื่องอะไร แต่ป้าให้อภัยหนูนะ
โอ๊ย นางบิว ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้เองด้วยเนี่ย
เจ๊คะพอดีว่าวันนี้กระดูกสันหลังฉันมันไม่ค่อยดีอะค่ะ วันนี้เจ๊ทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะ เต้ย ดับเบิลช่วยยกหน่อยดิ ไป
ยกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 เร็วเร็ว โอ๊ยโอ๊ยเร็วเร็วหน่อย
เอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เชี่ยตำรวจวะเนี่ย
จ๊ะเอ๋ คุณโดนจับแล้วครับข้อหารักทรัพย์
ไม่นะ ไม่นะคุณตำรวจไม่นะ
คุณครับช่วยผมหงายโต๊ะหน่อยครับ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วคุณตำรวจรู้ได้ยังไง
ฉันเป็นคนแจ้งตำรวจเองอะค่ะเจ๊ ฉันมาแจ้งความจับเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งอะค่ะ ข้อหารักทรัพย์ แล้วก็บังคับให้ลูกน้องเนี่ยขโมยของลูกค้าด้วยนะคะ
นางบิว นางบ้า แกหักหลังฉันเหรอ ไหนแกบอกว่าอยากได้เงินไปรักษาแม่ไง แกไม่อยากได้เงินแล้วหรือไงฮะ
เงินน่ะฉันอยากได้นะคะเจ๊ แต่ฉันขอหาเงินด้วยวิธีสุจริตดีกว่าค่ะ
หืมนางโง่ ฉันโดน แกก็ต้องโดนหางเลขไปด้วย ไม่รู้เลยไงฮะ
ไม่โดนหรอกครับเธอสารภาพกับตำรวจแล้วแถมยังให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง พร้อมกับนำจับคนผิดตัวจริงโทษของเธอเลยเหลือแค่จ่ายค่าปรับเธอได้ใช้ความผิดของเธอเรียบร้อยแล้วครับ
นางบิว นางบ้า อย่าให้ฉันหลุดไปได้นะนางบิว โอ๊ย โอ๊ยปล่อยสิวะ
เฮ้ย เจ้าของร้านก็โดนจับไปแล้ว แล้วทีเนี้ย เราจะหาเงินจากไหนมารักษาแม่อะ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องทำบาปวะ ทำมาหากินสุจริตนี่แหละ สบายใจสุดแล้ว ทีเนี้ย ก็ต้องหางานใหม่สิวะ เอาวะ สู้ๆ
เออ สวัสดีครับคุณบิว ผมเป็นทนายนะครับ
ทนาย มาจากไหนอะคะ
มาจากบริษัทประกันภัยครับ ผมจะมาแจ้งข่าวร้ายให้คุณบิวทราบ
ข่าวร้าย ข่าวร้ายอะไรคะ
ตอนนี้คุณพ่อของคุณบิวอ่ะเสียชีวิตลงแล้วครับ
พ่อฉันเสียแล้วเหรอคะ คือ ตั้งแต่ที่พ่อหย่ากับแม่ไปอะ ฉันก็ไม่เคยได้ข่าวพ่อเลยอะค่ะ ท่านเป็นอะไรอะคะถึงเสีย
เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับคุณบิว เสียใจด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับคุณบิว ที่ผมมาพบคุณบิวเนี่ย ผมจะนำเงินประกัน1 ล้านบาทมาให้คุณบิวนะครับ
หมายความว่ายังไงคะ
คือพ่อของคุณบิวอ่ะ ทำประกันชีวิตไว้ครับ และใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นชื่อคุณบิวนะครับ
นี่ หมายความว่า ฉันได้รับเงิน1 ล้านบาทเหรอคะ
ใช่ครับ
แบบเนี้ย ฉันก็มีเงินไปรักษาแม่แล้วสิ พ่อคะ หนูขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ หนูไม่คิดเลยว่าพ่อจะทำแบบนี้ ทั้งๆที่พ่อก็ทิ้งหนูไปแล้วอ่ะ หนูขอบคุณมากนะพ่อ ขอบคุณนะคะคุณทนาย